挨拶してもらいたい。島の男。กินลูกอมบอ เราจะพาขึ้นไปสะพานที่โน่นนะคะ เราจะมาเที่ยวสะพานอะไรนะ เดินสะพานสูงๆค่ะ ในภูเขานะคะ กำลังจะซื้อตั๋วเข้าไปค่ะ ให้ดูน้ำก็ได้ ให้ดูสูงๆด้วยก็ได้ 今着いたところ。時間かかったら来れないと思ってた。フェイスブック行って、こ見て。
はい、フォトカードを無料で1枚差し上げております。どうぞご利用ください。
สะพานนี้จะเดินไปได้หรือเปล่า สูงมาก ไปดูนะคะ ให้นะคะ แต่ว่าเมฆเยอะค่ะเมฆเยอะ คนญี่ปุ่นน้อยเหมือนกันค่ะ ทิวทัศน์นะคะ ความสวยงามของ ภูเขาค่ะคุณสุไม่อยากจะไปใกล้ๆお父さんきっと見れるないる。これらいるいたしね。ดูภูเขาค่ะ ไม่อยากจะเดินลงไปใกล้ๆโอ้มันเป็นก็เดินสะพานนี้ต้องการเดินไปนะคะ ไม่ใช่ให้รถไป หยุดนะคะไม่ได้กางร่ม คุณสามีก็ถ่ายกันคนละอย่าง ไปกันคนละรอบค่ะ คุณสมก็จะพาเดินไปที่สะพานนี้นะคะ คนญี่ปุ่น กวักมือเรียกเอาเราแล้วค่ะ สูงสูงสะพานอะไรนะ ต้นสะพานคนอบไม่เข้านะคะ สูงมากเลื่อนเรือ perfect ค่ะ สวยเหมือนกันเนาะแต่ว่าไม่น่ากลัวค่ะไม่น่ากลัวคิดว่าไปได้ไปได้คุณสมไปได้ อันนี้ถ้าฝนตกนะเขาจะไม่ให้เรากางร่มค่ะ เขาจะให้เราใส่เสื้ออะไรนะคะ ใส่เสื้อฝน เพราะว่าเขากลัวโดนสะพานเขาเป็นแผล พอดีตอนนี้ฝนหยุดแล้วค่ะ เป็นช่วงสายสลิง เพื่อที่ไม่ให้สะพานร่วงลงไปข้างล่างนะคะไม่อยากจะดูข้างล่าง เย้ อามานะ เสียวเสียวเหมือนกันค่ะ คุณส่ง ย่าคุณส่งตัวคาเมราร่วง กล้องหล่นลงไปข้างล่างค่ะ อ๋อแต่ว่าดีค่ะไม้สะเทือนคุณส่งเคยคิดว่าจะกลัวจะสะเทือน แต่ว่าไม้กลัว ไม้สะเทือนค่ะ
やってた人いたじゃん。
เขา เดินกลับมาお父さんが白い人通れる気をつけてくださいหลายคนเดินกลับมาแล้วก็มีค่ะ เนี่ยจ้า อยากเข้าถุงตัวเอง <laughs> มัวแต่ถ่ายรูป คนญี่ปุ่นเขาพวกโอ้ここらへんブランブランしてるわあお父さんこそいけないやだ落ちない人通るの怖いもん。いいいける本当น่ากลัวค่ะน่ากลัวน่ากลัว พออยู่ใกล้ๆแล้วไม่สั่นค่ะแต่ว่ามา แค่กลัวว่าจะสั่นนะ いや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  ตอนนี้คุณส่งเดินไปกว่าเดินไปกว่าให้ดูแต่สะพานไม่ให้ดูข้างนอกไม่มองข้างล่างดีกว่าคุณสมไม่อยากจะมองดูเองนะคะดูเองคุณสมไม่ดูดีกว่า คุณสมกลัว ให้ดูข้างล่าง มันลึก อ้าวเหนื่อย คุณสมจะหัวใจวายหรือเปล่าเนี่ย ให้ดูข้างๆดีกว่านะคะดูสูงๆดีกว่า ดูสูงๆดีกว่าดูข้างๆค่ะ เขาทำ จะมีบันไดลงไปก็มีค่ะ ให้ได้ดูข้างล่างลงไปได้นะคะ บางอากาศดีๆเขาก็ ให้เดิน ลงภูเขาได้ค่ะ เห็นบ่ค่ะ ตรงนี้ มันสะเทือนเหมือนกันนะคะ เวลาคนเดินแล้วมันก็สะเทือนแต่ว่าดีที่ว่ามันมองไม่เห็น มันมองไม่เห็นข้างล่างค่ะ
俺もあれかな、その感じで行って家電でも行こうかな。
กันลงค่ะ
いや、それおい。遠いわ。
ต้องไม่กลัว
遠いわ。
แต่ว่า เดี๋ยวเรา กลัวไหมกลัวไหม กลัวปะ <laughs> เดินขาสั่นเหมือนกันนะคะ มาดูฝนว้าวไม่ต้องขอบุญส่งไหมเอาบุญส่งไหมไปใกล้ๆค่ะตัวสั่งอิจิวารุอันนี้มีถนนคนเดินค่ะตัวสั่งมออิจิไม่ได้เดียว <laughs> อิจิไม่จากกัน สามีบุญส่งใจดำ ค่ะให้บุญส่งเดินใกล้ๆ ขอบสะพาน ที่จะไม่ไปค่ะ โอ้ดูสิคะอันนี้เขาก็เดินลงมาได้นะแต่ว่ามันอยากจะมอง มอง เหนื่อยไม่ใช่เหนื่อยอะไรนะคะเดินนะคะเหนื่อยตรงสะพานเขาบอกใช้เวลาเดินประมาณ30 นาทีค่ะ ก็จะถึงฝั่งโน้น บุญสมไม่ชะโงกหน้าดิไม่ชะโงกตั้งนะคะให้ดูข้างๆภูเขาเฉยๆพอค่ะ บุญสมกลัวเพราะว่าข้างล่างมีน้ำตกด้วยค่ะเสียงน้ำตกก็เสียงดังน้ำตก แต่ว่าบุญสมมาให้ดู กลัว กลัวที่สุดในประเทศ <laughs> บุญสมไม่ชอบอะไรที่แบบสูงๆนะคะแล้วก็ไกลๆอันนี้เป็นภูเขาค่ะ แล้วก็ลมก็เริ่มแรงแล้วก็ จะมีเมฆอะไรนะ มีเมฆควันมาข้างล่างเราแล้วก็สูงนะคะ ผมก็เลยต้อง หลบลมหน่อยมีลมด้วยค่ะสะพานเวลา มาตรงกลางสะพานแล้ว เดิน30 นาทีแล้วก็ไม่ใช่ใกล้ๆนะสะพาน ก็เหนื่อยเหมือนกัน <laughs> เขาให้อะไรนะ เสื้อฝนเรามาเพื่อที่ไม่ให้เรากางร่ม แล้วก็ เวลาอยู่ในสถานที่ลมจะแรง บางทีก็มีโอกาสพัดร่มหลุดมาครูก็เลยให้เสื้อฝนมาแต่เราไม่ใส่ก็เพราะว่า ฝนไม่ตกแต่ว่า ลมผ่านมาข้างล่างกัดเลย กระโปรงมันผมบานแล้ว เมื่อเช้าที่ใส่กางเกงนะคะแต่ว่านั่งรถมานานๆน่าจะไม่ได้อะไรนะคะ คิดว่าจะไม่ได้ เข้ามาก็เห็นของ เขาสะพานที่เรามองเห็นเป็นผักค่ะ ตอนวันนี้ไม่ได้ถ่ายไอโฟน ถ่ายไอโฟนไม่เอาบุญสมไม้มองเขาบอกให้บุญสมเขาต้องบอกให้บุญสมถ่ายลงข้างล่าง แต่ว่าไม่ดูดีกว่านะคะสูงมากแล้วแต่ว่ามันก็มีต้นไม้ค่ะน่ากลัวบุญมีแม่น้ำด้วยแต่ว่าบุญสมกลัวเวียนหัว เลยไม่กล้าถ่ายให้ดูขอโทษไว้ดูวิดีโอพัฒฟังดีกว่าจะได้ดูลึกๆเห็นปะคะ ข้างล่างมีแม่น้ำ ไม่เห็นค่ะเห็นค่ะ เสียงแม่น้ำเสียงอะไรนะน้ำตกค่ะ คุณสมกลัว คุณสมกลัว เสียงน้ำตก มีน้ำตกอยู่ค่ะ ค่ะ กันค่ะถ้าอากาศดีๆนะคะแถวนี้จะมองเห็นอะไรนะคะ ที่ฟังนี่ค่ะแต่ว่าวัน มองไม่เห็นค่ะ ฝนตก ไม่คิดจะมาวันนี้ไม่ได้คิดจะมาวันนี้แต่ว่า มาพอดีลูกชายบอกจะอยู่เฝ้าบ้านให้ ก็เลยมาวันนี้ ก็เลยมาฝนตก โอ้สูงเวียนหัวค่ะ เวียนหัวมากค่ะเวียนหัวมากค่ะ お父さん何も切られちゃった。こんな。あ、おお、これどんなお父ちゃん。
切られちゃった。文章ない。長いやりすぎたね。
あ、もう一回。
うん。 <laughs> อันนี้พูดอะไรอ่ะ เขาพูดอะไรบุญสมภาษาไทยบุญสมไม่รู้จัก ที่ไม่ใช่ที่โดดร่มค่ะ แต่ว่าอะไรนะเป็นอะไรนะ บุญสมไม่รู้จักภาษาไทย ภาษาไทยไม่รู้จักอันนี้ โดดเพื่อที่อะไรนะคะ มีเชือกสลิง ล่อนลงมาเขาเรียกอะไรภาษาไทยบุญสมไม่รู้ พูดไม่ได้ค่ะ พูดไม่ได้ พูดภาษาไทยไม่ได้ อันนี้ไม่รู้จักภาษาไทย
ชิงช้าไม่มี
<laughs> ชิงช้าไม่ใช่ชิงช้าสวรรค์ค่ะ ชิงช้าไม่มี สายลวดสลิง โดดลวดสลิงหรือเปล่าไม่แน่ โดดลวดสลิงคิดว่านะคะ โดดลวดสลิง <laughs> เหนื่อย มันต้องกลัวค่ะ ว้าว来た来た来たお父さん来た。二人とも乗った。どこまで？向こうまで？
うん。
いやー、すごい。わー、いけるいける。すごい。葉っぱ落とせる。すごいね。ข้างล่างมีน้ำตกน่าจะสวยนะคะ คนลงเดินลงไปได้ใช่ไหมคะเจ้าสังข้างล่างいやー、びっくりした
お、なんか、そう思ってるな。
นะ ไม่ใช่สกายวอล์กนะคะ
なんだろう。
แต่ว่าเป็นสะพาน walk ค่ะ สะพาน walk ไม่ใช่สกายวอล์ก <laughs> ใช่ไหมคะโทษตังไม่ใช่สะพาน walk ไม่ใช่สกายวอล์กเป็นสะพาน walk ของคนญี่ปุ่น แต่ว่าข้างล่างไม่ใช่กระจกนะคะ เลยไม่เสียวเท่าไหร่ จะมีเป็นอะไรนะ เป็น เหล็กค่ะเหรอคะเป็นเหล็กเป็นรูๆแล้วก็จะลมผ่านเข้ามาค่ะ ทำให้เย็นได้ เวลาใส่กระโปรง <laughs> อากาศจะเย็นข้างล่างค่ะ แต่ว่าวันนี้ไม่ถึงกับหนาวนะคะ อากาศอุ่นนิดหน่อยบุญสมใส่เสื้อบางๆก็ทนได้ค่ะ ไม่หนาว อ๋อ音キャッツの音本当だ。あ、本当の足の元。ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้ว มีไดโนเสาร์เต่าล้านปี โอ้ย มีไดโนเสาร์เต่าล้านปีด้วยค่ะ ถึงฝั่งแล้วนะจ๊ะ จะบอกให้ ถึงฝั่งแล้ว ถึงฝั่งแล้ว เสียงเดินบนสมแป๊บแป๊บแป๊บ โอ้危ないでお父ちゃんめまいになっちゃう。危ない危ない。お、スカート分と3つついてる。 <laughs> どれほど鈍感か。文总縮んだらね、スカートついてる。地面。お、動物園見るだって。
ดูสุดดู โอ้ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยฉันด้วย อ่ะ โอ้ นกนกนก ต้องการเสียเงินเหรอ ไปถ่ายรูปที่นกดีกว่า หรือว่าคังการูค่ะ ถ่ายรูปที่คังการูไอค่ะ อ่ะต้องการเสียเงินเหรอคะตัวฉัน ใน โอ้บิ๊กไบค์ดัดเต้ ตัวจังบิ๊กไบค์บิ๊กไบค์ เต้บิ๊กไบค์บิ๊กไบค์ มอเตอร์ไซค์ก็ขี่ไม่ได้ค่ะ